กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่channel นะครับผม BaRoNKuNG นะครับพบกับผมกบอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะผมไม่ได้มา cast เกมหรือว่ามาทำอะไร วันนี้นะผมมาทำตอบคำถามคือ Q&A นะครับผมก็ เป็นคำถามจากเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่ส่งเข้ามากันนะผมก็จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูคำถามกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับก็มาถึงคำถามข้อแรกของผมนี่เลย มึงจะกลับมาเรียนอีกหรือเปล่า ขอตอบว่าไม่นะครับผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเรากลับไปเรียนผมรู้สึกว่าถ้าผมกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่งอะเหมือนกับว่าผมอะเข้าไปวนลูปเดิมๆเว้ยผมเรียนแล้วแบบ มันก็จะแบบไม่มีความสุขเข้าใจปะคือกูหลุดจากตรงนั้นแล้วอะ แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากคือแบบอยากลองใช้ชีวิตมากขึ้นอยากรู้สึกอยากทำงานอยากแบบหาประสบการณ์ให้กับตัวเองอะไรอย่างนี้นะเว้ยมึงต้องเข้าใจกูนะเพื่อนคำถามต่อไปนะครับผมจากน้องเบลนะครับนี่เลยขึ้นมา เทคนิคเล่นเกมให้เทพนะครับเล่นยังไงก็ เล่นเกมให้เทพก็คือเราต้อง ฝึกฝนตัวเองให้มีประสบการณ์ให้เราแบบเล่นทุกวันเล่นทุกวันแต่ว่าไม่เล่นแบบพร่ำเพรื่อนะเล่นแบบ 3-4 ชั่วโมงแบบสมมติว่าเขาซ้อมนะ3-4 ชั่วโมง แล้วก็ฝึกบริหารนิ้วมือนะฮะนิ้วมือพวกเนี้ยแบบการขยับเมาส์การขยับคีย์บอร์ดอะไรแบบ หรือไม่ก็ reflex ก็คือการแบบปฏิกิริยาตอบโต้ต้องไวเพราะว่าพวกนี้มันแบบมันเป็นเกมไวนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับผมต่อไปนะเป็นข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับจากน้องเบนนะครับน้องอภิสิทธิ์เบนนะครับผมขึ้นมาเลย พากย์ยังไงให้เทพนะครับพากย์ยังไงให้เก่งก็เหมือนกับเกมเลยครับแต่ว่าเราต้อง ไอเกมเนี่ยเราแค่เล่นในคอมใช่ไหมแต่ว่าการพากย์คือ เราต้องฝึกจากประสบการณ์ของนักพากย์พี่ๆรุ่นใหญ่หน่อยก็แบบ ก็ เวลาเราพากย์เนี่ยแล้วเราก็ไปลองแกะบท ดู inner ของตัวละครว่าเราใส่ inner ตรงนี้เข้าไปได้ไหมหรือ เราต้องปรับโทนเสียงต่ำเสียงสูง head tone อะไรต่างๆอะไรแบบอะไรต่างๆนานาให้มันดูแบบว่าเรากำลัง เป็นตัวละครนั้นจริงๆที่เราเล่นแบบตัวนั้นจริงๆนะครับผม ของไอ้เกต รัดน้องรัชนนท์ชาตะขึ้นมาเลย น้องถามว่ากินข้าวยังไงครับ กินข้าวยังไงเหรอกินด้วยมือมั้งกินด้วยช้อนสิน้องโอ้โห ต่อยแม่งหยอกหยอก <coughs> ทำไมต้อง BaRoNKuNG ใช่ไหมอ่ะขึ้นมาขึ้นมา ทำไมต้อง BaRoNKuNG ก็คือมันเป็นชื่อสมมุติที่ผมตั้งขึ้นมาในความฝันนี่แหละ ว่าแบบ คือปกติการทำ channel เนี่ยมันต้องมีขึ้นคำว่าทีวีใช่ไหมหรือไม่ก็ลงท้ายด้วยคำว่า channel ผมรู้สึกว่ามันซ้ำมันก๊อปกับคนอื่นแล้วเว้ยเรารู้สึกว่าอยาก แงรู้สึกว่าอยากมีอะไรแบบแปลกใหม่แบบให้คนแบบจำเราได้มากขึ้นผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น BaRoNKuNG คุงเนี่ยน่าจะเป็นคำว่าญี่ปุ่นป่ะผมไม่แน่ใจคุงอ่ะ นั่นแหละครับผมถึงใช้ชื่อนี้เป็นชื่อช่อง BaRoNKuNG นะอย่าลืมนะกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับผม <coughs> คุณกฤษณพงศ์นะครับผมสุวรรณวราเพื่อนผมเอง เขาถามว่า ให้เลือกสเปคผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็ให้เดทเป็นแฟนใช่ไหมสเปคผู้หญิงที่ผมชอบเหรอก็ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน่อยประมาณผมสูง183เว้ยก็ประมาณสูงประมาณ160 165ตัวเล็กน่ารักขี้อ้อนอะไรเงี้ยสายง้อสายงอแงนิดๆหน่อยๆผม ไปนะครับเป็นQ&A จากคนนี้ ติ้งขึ้นมาเขาถามว่าถ้าผมอยากเลี้ยงสัตว์ประเภท exotic นะครับเขาสนใจบอกว่าให้เราเตรียมตัวเลี้ยงยังไงก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนว่า ตัวที่เราจะเลี้ยงเนี่ย มันราคาแพงไหมอาหารการกินเป็นยังไงสถานที่อาศัยอยู่ทุกอย่าง ถามกันว่าหรือแล้วก็ถามข้างในใจแล้วว่าเราอะพร้อมเลี้ยงที่จะเราพร้อมที่จะเลี้ยงพวกนี้ไหม ถ้าเลี้ยงแล้วไม่ไหวปล่อยหรือเปล่าต้องถามในใจตัวเองว่าเราแบบ เอ๊ะเราอยากเลี้ยงหรือว่าเราอยากเลี้ยงเพื่อไว้ขายไว้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เขาถามมาว่า <coughs> ระหว่างอีกัวน่ากับงูหลามเนี่ยเขากำลังสับสนว่าจะเลือกอะไรถ้าผมนะแนะนำนะก็ เป็นอีกัวน่าไม่ก็งูหลามก็ได้ครับเพราะว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะบางคนแบบชอบทั้งกิ้งก่าทั้งงูทั้งเต่าอะไรเงี้ยมันก็ปะปนกันไปนะครับทุกคน ทำไมถึงต้องเล่น Apex ทำไมถึงชอบเล่น Apex ดีกว่าก็คือว่าเมื่อ ผมเคยเล่นพวก PUBG Lite เงี้ย ผมก็อยากลองเปลี่ยนเกมบ้างแต่ว่ายังคงเป็นความเป็นFPS อยู่ ก็เลยไปเจอเกมหนึ่งที่ชื่อว่าเกม Apex Legends มันก็ผมรู้สึกว่าเกมนี้แม่งสนุกไปหนึ่งเลยเนี่ยภาพสวยสองเนี่ยปืนแม่งหลากหลายสามเนี่ยแม่งมี skill เว้ย แล้วก็สี่เนี่ยคือมันไม่มี fall damage fall damage คืออะไรก็คือเวลาเราตกจากที่สูงไม่ตายแต่บางด่านอ่ะแม่งเป็นเหวเว้ย ตกคือตายเว้ยมัน นะผมคิดว่ามันก็สนุกคนละแบบแล้วผมแต่ว่าในท้ายแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยผมก็เล่นทั้ง PUBG ทั้ง Apex ด้วยแล้วแหละ ใครอยากเล่นก็ add มาได้นะครับ <laughs> โอเค <coughs> ต่อไปนะครับผมเป็นเพื่อนผมนะครับอีกคนหนึ่งก็คือพี่ต้นนะครับเขาถามว่า วางแผน ในอนาคตยังไงแล้วก็คือ ในแผนเนี่ยก็คือพี่ผมคิดว่าน่าจะพวกทำงานเกี่ยวกับฝึกพากย์อะไรเงี้ยฝึกพากย์เสียงแล้วก็ หางานแบบรับจ็อบแบบ สายพากย์แล้วก็ทำเกมพวก ช่องยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยครับผมว่าการเขียนลำไยอีกจะทำให้ลำไยร้องไห้เหรอครับ ไม่ครับมันคือคำด่าเว้ย แบบกูลำไยอีห่าแบบลำไยมึงอะกูเกลียดมึงอะลำไยเลยเงี้ย พี่ไม่ลองเปลี่ยนเป็นมะม่วงแอปเปิ้ลทุเรียนบ้างเหรอ ดูปากนะ เปลี่ยนหาเหรอ มาต่อที่คำถามที่เขาถามไปว่า นี่คือเป็นคำถามนี้ นี่ หายใจเป็นไหมเอ้า แล้วที่กูนั่งอยู่ไม่หายใจเหรอวะฮัลโหล โถอี แม่งเอ้ย ไม่อยากพูดคำหยาบเดี๋ยวช่องติดเหลืองนะคะ
ถามนะครับผมใน Q&A นะครับผมก็คือว่า ขึ้นมาข้อความขึ้นมา นี่ ทำไมพี่ถึงสนใจในการพากย์ครับ ถามว่าทำไมถึงสนใจดีกว่ารู้สึกว่า เราเคยดูนักพากย์รุ่นเก่าๆเช่นน้าต่อยเนี่ย น้าติงพันธมิตรใช่ป่ะ อาเกียงพันธมิตรแล้วก็ อาไกวันนะครับผมแล้วพอรุ่นนี้ก็จะเป็นของพี่เอพี่นานพี่แจน พี่เติ้ลทันจิโร่พี่เติ้ลหมูแล้วก็พี่แพรนะครับผมนั่นคือก็จะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆในการ ฝึกพากย์นะครับผม โอเคคำถามข้อต่อไปกันเลยไปดูกัน เอาเดี๋ยวนี้ไม่ไปกันเอาแบบ การพากย์ครั้งงานแรกยากไหมครับยากครับค่อนข้างยากครับเพราะว่าเรายังไม่มีแบบ ระยะพื้นฐานแบบยังไม่แน่นพอเราต้องค่อยๆฝึกฝนครับแต่ว่าพอทำแล้วแบบ พอเขาเอาลงช่องแล้วเราเอามาฟังด้วย ผมรู้สึกแบบเชี่ย เรายังไปได้อีกเลยผมรู้สึกว่าตัวผมยังไปได้อีก ก็เลยจึงแบบว่าคิดอยากจะพากย์ต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นคำถามของเพื่อนผมนะขึ้นมา นี่ แรงบันดาลใจในการพากย์คืออะไรก็คือ เราก็อยากฝึกฝนนะเนาะฝึกฝนฝึก skill การทำงานการใช้ชีวิตการหางานด้วยทุกอย่างก็คือ มันเป็นแรงบันดาลใจแบบเล็กๆน้อยๆแบบว่า เอ้ยเรานักพากย์เนี่ยเราไม่ได้แบบทำแบบ เฉยๆนะเราทำแบบทำหนึ่งเลยคือทำงานด้วยเว้ยสองเนี่ยฝึกฝนตัวเองสามคือหารายได้เว้ย แค่นั้นแหละ ต่อไปนะครับเป็นคำถามของคนนี้เลย วันนี้กินอะไรยังคะยังเลยค่ะโอ้หิวมากเลยช่วงนี้หิวจัดๆเลย